สวัสดีค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราแต่งหน้ากันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมนะคะ อย่างเช่นเสื้อคลุม
เสื้อคลุมแล้วก็ฟันแล้วก็หูนะคะ
อันนี้เป็นหูนะคะหูปลอม
หูปลอม เอาติดไว้นะ
นี่นะคะ
มีเขี้ยวซื้อผ่านเน็ตได้นะคะ
เขี้ยว อันนี้เขี้ยวนะคะ
ซื้อผ่านเน็ตได้มันจะเล็กจิ๊ดเดียวระวังหายนะคะ เพราะเขามีให้มา4ชิ้นเอง
เดี๋ยวลองใส่เขี้ยวดูก่อนนะคะ
ลองใส่เขี้ยวดูก่อนนะ
อยากไปกิน
2อัน
โอเค
เห็นไหมคะ
นี่ ไหนดูสิ อันนี้ต้องกัดไว้หน่อยนะคะ เพราะว่ามันหลวม อันนี้เล็กสุดแล้วค่ะ
ใช่
1.3 มิล แต่น้องยายานี่ใส่ 0.3 มิลก็ยังหลวมอยู่ อันนี้คือเสื้อคลุมนะคะ
เสื้อคลุมนะคะใส่ด้วยกันเลยหูเที่ยวไม่ใช่มันพูดไม่ค่อยจะได้อะค่ะ แค่ค่ะ ฟังไม่รู้เรื่องเนาะ
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ฟังไม่รู้เรื่องเนาะฟังไม่รู้เรื่องเนาะเด็กๆ
อันนี้เสื้อด้านในแต่ถ้าชอบเป็นโทนสีอะไรก็ใส่ได้ แล้วเราก็ใส่เสื้อคลุมนี่
สวัสดีค่ะเด็กๆ
นี่นะคะยิงฟันสิคะ นี่จะออกมาเป็นอย่างนี้ อ่ะ ใกล้ๆ ยิงฟัน ยิงฟัน ดูหน้า ดูหน้า แต่งหน้า ข้าง โอเค เก่งมาก แล้วก็อันนี้นะคะ อาจจะเป็นที่คาดผม
ที่คาดผมนะคะ
ที่แบบ อันนี้คือที่คาดผมมงกุฎนะคะ ทีนี้มันหัก ก็เลยมาใส่ตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็หู นี่นะคะ ลองใส่หูดูเนาะ อันนี้หูปลอมนะคะ
<laughs> เขี้ยวหลุดพอดีเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ใส่อันนี้ได้ นี่คือหูนะคะ
ฮ่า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 
อันนี้หู อีก มา
หูอีกข้างหนึ่งนะ
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวมา
หูอีกข้างหนึ่งนะเด็กๆ
โอเค
แต่แล้วเห็นไหม
อ่ะ หันข้างสิ
หู
หู
นี่
นี่นะคะ โอเค อันนี้ค่อนข้างอุปกรณ์ครบนะคะ ยิงฟันเลยค่ะ
ยี่
อ้าว อย่างเงี้ยปีศาจโดยแท้จริง
ฟันหลุด
ฟันหลุด <laughs> โอเคนะคะ
บายบายเด็กๆบายบายพี่ๆด้วยนะ ขอให้เด็กๆแต่งหน้าสนุกๆนะคะ บายบายอีกทีหนึ่งนะบายบายพี่ๆบายบายเด็กๆ